มันบ่ทันได้ตายดอก มีแต่ตัวบักใหญ่
แปรมันคดบ่ได้มันสิตายเอาเมื่อ
ได้เป็นไรเนาะ
ได้ได้ได้ดิ
ปลาตอง ปลาตองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงว่าห้าสิบตัวเนี่ย
เพิ่งได้เลย ตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ก็เอาเมื่อ
เห็นบ่
ได้อยู่สองโลตัวใหญ่
โอ้
หันปลาข้อหันปลากระถอกใส่ปลากระจอก
อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีที่วัตถุกูทุกคน มื้อนี้บ่าวสุกก็มากินปลาเนาะมา เบิ่งเพิ่นสูบปลาอยู่น้องบ่าวคำสิงเนาะ มากันหลายคนเนาะ กับ เพื่อนบ่าวคำสิงเนาะหลายคน แซ่บบ่ บ่าวคำสิงสบายดี ผู้ใดนี่ หน้าขาวๆนี่ ใช่
เฮ้ยมันมีแต่ขี้ตมเอาว่าสิทอกก็นี่ใส่
นี่ตะขี้ตมให้ตัวนี้
นั่นแหละนะเฮ้ย
ทุบปังมาเลยทุบ
เอากระสอบเอาอันนั้นใส่
พริกหาได้มั้ย
ถอกตัวไหนใส่
หมุนโลด เออ ปีกินแซ่บๆโลด
สูบมันอะไร
เออเอาเอามา เอาของมาสิเอาใส่กระสอบ ถอกใส่คุตัวใดอีก
ปลาข้อได้ตัวเดียว
เอาหน้ามีแล้วมาถอกใส่นี่หีก่อนเออ แล้วก็เอาใส่กระสอบ
โอ้หลายเป็นหลายเนาะ
ปิ้งพริกแล้วนะ
เดี๋ยวเอาเองที่หมอนี่มันบ่มี
เอาจับใส่กระสอบนี่
อยู่ไส
อ๋อตัวจะเป็นหมวนเนาะเว้ย
ปลาคือกันว่าตัวนี้กัน บ่ปลาคอใหญ่
ทุกลานี่
นี่เออนี่นี่
ไปมันนี้นะ
เดี๋ยวมาสุกเกาะมึงเนาะ
จับตัวใหญ่เลยปลาพี่น้อง
แนมลงไปเห็นชัดเจนเลย
ปลาตอง
โอ้ ปลาเข้าไปอ่ะมันก็ย้ายออกอีก
นับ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 
นับเบิ่งค่ะ
นับกันหน่อย
หนึ่ง
เอาสอง
ก็ยังเป็นอยู่
สาม
โอ้ยไม่เว้ยได้ปลา
สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า
เอาเกลือมาตายเปล่า
สิบเอ็ดสิบสอง
มีปลาเสื่อมนี่
ไปเสื่อมใหญ่จริงไปปิ่ง
สิบห้า
เอามาใส่อัน
สิบหก
เชื่อม
สิบเจ็ด
ตัวนี้
เป็นซะเอา
สิบเก้า
แข็ง
สาม สิบเอ็ด
ปลานี่มีตลาดกินอย่างเดียวเลยปลา
ตายว่าหมอนี่
สาม
สมปลา
ต้องหา
สามห้าสิบหก
แบบบ่วะ
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า สามสิบ
ที่ลายใจเนาะที่สิเป็นสันเป็นสันอยู่มันลอย
สามห้า สามเจ็ดสามแปด สี่สิบ
สี่สิบสามตัวตายตัวใหญ่
สองสี่สิบสามตัวใหญ่
สี่สิบกว่าโตพี่น้อง
สี่สิบปลาย
ตาย
ปลาปลาปากกับบ่มีเนาะเบิด
ตัวใหญ่
ป้าไหลกระสอบหนึ่ง
มันเป็นทองเอาละคะนะ
สอบหนึ่งสอบหนึ่งเนาะ
ปัดวิตปะตองสอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
ใส่กระสอบสอบนึงเนาะ
เออ
แต่บ่เป็นแต่บ่เต็มกระสอบ
จะบ่เต็ม
อันนี้ก็เหยียบแนวกิน
ตัวนี้เป็นปลาหน่อยเนาะ
ได้งานได้ กระสอบนึงตัวเขาจะมาขี่หมู
ห้าอย่างตัวนี้
กระสอบนึง
ได้แล้วกันบ่มีกะ
ไปเห็ดปลาเฮา
ได้แล้ว
ปลาเฮาสุกหรือบ่หมิง เพิ่นสุกบ่
ไม่ไว้ละบ่ฮะ
โอ้มันหมุนมันหมุนหมิงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอกมันลงก่อน มันพลิกบ่ได้โอเค เอาเก่า อ่า
เออกินเหล้าจอกเดียวมั้ง น้ำไม่สมนะกะ
ได้ได้ก็น้องตัวไหนอีกปลากดพี่น้องตัวนี้เป็นปลากดฮะ
ป้าใหม่เลย
แกงเส้นน้ำมันสม
กดปรากฏ
โอ้ยมันเขานะ
โอ้ยเนี่ยมันนั่น
ต้มแกง
โอ้ยบ่ได้น้องบ่ได้พี่กับตา
ต้มใส่อันนั้นเนาะ ใส่แม่มดแดง โดดมาใหม่
ไปเด้อ
เอา
ไปหีบเด็ก
มาตกเลย
บรรยากาศเนาะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย
เอาหมอหมอมาต้มอีกแล้วเออต้มกินให้มันจังแสบพอเทิกแล้วมา
ต้มเลย
ใช่มานะ
ทั้งต้มทั้งเกาะไอ้วะ
เออ
เอาแต่จิ้งไข่บักขามนี่แหละ
แกงนัวนี่ บ่นะแม่มดแดงนะ
เจ้าก็เมื่อกับลูกไปยังซะ
เออ
มันยังสิจักหมอจักยังใส่ไปไปเมื่อก็ได้ฮะ
กับเกลือ
เฮ้ยหามาสิขึ้นไปนะ
เจงมันนะ
เออขันบ่ปลากับเบิดพวก
จีป้าจีป้าใส่ถ้วยไว้ให้หมด
มาไว้เขากินในติ๊กก็เมื่อยดังเลย ปรากฏมันปิ้งเบิดอ่ะ
บรรยากาศโอ้ย
ลุงเทิกลุงเทสมือบ่ทัน
เขาอ่า เราสิอธิบายเนาะ เขามา เขามาอ่าสูบน้องอยู่น้องวังค่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องที่บ่ทันสูบก็มี แต่ว่าน้องนี่เป็นน้องอันนั้นเนาะ น้องของไอคอนพี่น้อง เราสูบเราก็เอิดมากินน้ำ น้องของพี่น้องบ่าวคำสิงนั่นแหละ บ่าวคำสิงก็โทรเอิดบ่าวสุกมากินน้ำเนาะบ่าวสุกก็มา มากินปลาน้ำพี่น้องเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง กินปลายามเพลอยู่ป่ากินข้าวป่าเนาะ เรากำลังจูบน้องที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ น้องที่เอาปลาขึ้นไปบางอย่างนี่ก็น้องนี่เนาะ แล้วขวัดไม่ ขวัดให้มันลึกๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหนามมากก็บ่ได้ขวัด <laughs> เดี๋ยวบรรยากาศน้องวังค่าเขาเนาะ เพิ่นหาปูหาปลา
ถือเขียวถือยังพอดีตะกระเทอะพระจักถือยิน
เอาไหมเอาไหมเขาได้สิเขา ยิ้มนะว่าสิง
กินไม่หมอไปเอาน้ำเด้อ
อ่ามีทั้งปีกทั้งตบเนาะ อืม
ก็คือช่างแล้วผมเห็นป่ะ
ตัวแล้วมอเสือเขียวนี่
บีนมายังบักบี
อย่ามันมันว่ากับเขา
บ่ มันคือหูจัก
แต่มันมักแต่ว่าเวลาเห็ดเบียกมันอยาก
จะว่าเดี๋ยว
ปัดขันเป็ดนี่อยู่เที่ยวเตอ
จอบเบิ่งก่อน ก็คืออีดีบ่หรือว่า
ว่าคือจะสิทันเขาบ่
แล้ว
เขาเอาเมื่อกินจน
เบาเรื่องพวกบักนุ่นผู้นึงกันใส่เวียนบักนุ่น
ขี้ขาดเนาะ
บักนุ่นบักอา
โอ้โธ่ตายห้ามเบิ่งมือนะ
เสียบบ่
หมอนั่งตะลนหมอเสือแดงเบอร์สิบ
เออเอาเบอร์ซิปแต่เฮิงแหละ พออิ่มก็อิ่มเด้อเอ้าอิ่มจับ
อิ่มแล้วโอ้ยเบาหยอกชื่อ แล้ว
อิ่มอันนี้จับมันเขียดเด้เนาะ
ใส่หน้าไปซอยกุฏิตัดจับพวกแก
สุกอยู่
ได้ว่ากินน้ำกินอยู่ไสซะ
มันชินแล้วแล้วมันสุกหรอกปลากด
อ้าวบ่กินจะได้กว่ามึงกินมึงซอยกูก่อนมึงจะเมื่อกิน
บ่ลุกเนาะบ่ลุกเนาะ
ปลามึงว่าถิ่มทีนี้เนาะ
ฮะบ่ลุกเนาะโอ้ยสิลุกจังได๋
นี่หัดต้มอีกวะ คักนะ
ซื้อบ่พอปีได้กินหอดป้า
ต้มปลากด
บ่พอมือ
ไข่แดง
ใส่บักแตง
ใส่ไข่แม่
โใส่หมดแดง
ซื้อบ่พอมือ
ต้มปลากดใส่หมดแดงแม่บ่ทำไมสมมาใส่
เมื่อน้ำหมดแดง
แกงเส้นใหม่สมมันก็แสบด้วย
ทำได้กิน
ได้กิน
อืมนายน้องเขากิน
มาดีกูได้ยับไปเดี๋ยวพ่อครับโอ้
ถามว่านี่
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ ซื้อน้ำมันเท่าไหร่ฮะ
แล้วแล้วก็
พันหนึ่ง
ซื้อว่านี่อีนี่มึงตีมือนี่ผ้าเลยผ้า
เออเนาะ ซื้อบาทเดียวได้ผ้า
ผมได้โดนรวด
ได้อยู่เดี๋ยวได้
โอ้ยปลาโกดน่ะตานึงเลยดิ
ปลาคอเด้ตัวนึง
ไหนทั้งน้องผอมเนาะ
ปลาตองไง
เอาฮะจะได้ขวด
ปลาตองอะไรปลาตอง
ให้เอาแนวนี้ชุกเลย คือเอาแล้วจังควัดเอา
เนาะ
ถ้าควัดทำอิฐ
เอามาขายให้กูติมึง ห้าสิบพัน
โอ้ดวงดีแน่นี่แล้ว เขาป้าอะไรเฮ็ดคือเขาว่า
เอาป้าก็ได้เฮ็ด ก็ไปขี่เขาพ่อเฮ็ด
มาแล้วบ่มาแล้วบ่เนี่ย อะไรอยู่พอได้กิน
แต่ผู้คอยคอยให้
ดึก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 
จักว่าเบิดขาย
โอ้ยหยุ่มใส่เนาะ แซ่บอีหลี
ต้องหลายปลาตอมีแต่ตับปลาตอมันใหญ่
แซ่บแซ่บน้ำตกนี่เอ้ย
ใช่นี่
แซ่บบ่ ทุกแล้วบ่ล่ะ
แซ่บบ่แซ่บแล้วผู้เบิ่งพุ่นติผู้ยังแต่หัวยังแต่หัว
แล้วป้อมบาดนี้
เอ้า บ่อนนี่เป็นบ่อนมองมองละลายเนาะ มองย่อยสลาย ยังแต่หัวยังแต่หัว
ปล่อยยังปล่อยปลายัง
จะกินอะไรพี่มาต่อตะวัน
จะมาเปื้อน
น้องหางบัดแล้วมา
โอ้มี
ปลานั้น
ปลากระแง
เก่งปลากระแง
ปลากระแงงอตัวก็หายเจ้าแล้ว
คนฝ่ายปีกนี่คน
ตองใหญ่บ่เห็นบ่
แม่กลัวก็กินเบิร์ดไว้
เสียก้อยจะโขกก่อน
เด้อแม่ครัวเด้อแม่ครัวถ้าได้กินเด้อ
ก้อยจะโขก ก้อยจะโขกก่อนนะนะเอาแข็งหัวใส่
จะกวะก็พอจะกวะ
แต่มันอีสาน
กินอยู่เบิดแน่นอนอย่างนี้กินอยู่เบิดเราเมื่อ
บ่ได้อีดอก
นี่จะว่าเบิ่งกินอยู่น้องมื้อนี้
นี่จะกินอยู่น้องนะ
กินเบิดอยู่น้องพ่อ
กินดาวแรก
นี่นะป่าเห็นไหมนี่
แม่กินดาวแรก
กินเบิด มากเลย
เพื่อสิมาเอาเอาเบิดก่อนลูกน้องมา
อ่ะพอดีเหรอ
มาพอดีเหลือแต่หัวนี่นะ
ฝ่ายไม่ครัว ปรุงแจ่ว
ใส่คั่วปรุงแก้ว
ตัวใหญ่ตัวเดียว เก่ง
ตักน้ำต้มใส่แก้วได้
มาถูกเลย
ว่าว่าจะมาคนคือกัน
นี่เด้นี่นี่จะมามีแต่คนเลือกนี่บ่กินนี่นี่
เรือแต่หัว
นี่เขากินแต่ก็อี
กวกันแล้วกินได้หัวมันบอกกว
อยากก็มากิน
กินผักกับเจียว
เอาลูกพักเอาไว้เหยียบติดหมู
กินกับ
อมอยอย่าพักอมอย
เราพ่อดูว่า
ฮะ
ไปกินกับต้มที่พัก
เขาก็แม่งตามหาอยู่
ว่าเท่านั้น
ฮะ
หมอก็ซี่แต่พูด
บรรยากาศ
แล้วว่าเออ
สุดยอดเลย
แล้วไป
ได้ไปต้มมุ้ยกิน
มันตายแล้วว่า
บรรยากาศดีเนาะ น้องข้างหลัง
มันตายแห่งดีแล้วว่ะ
กระตือนี่บ่
เออ เห็นบ่มันอยู่หนอง กูก็เลยว่าเห็นบอกแล้วว่ามันแดะ
มันเขาแซ่บเลย
เฮ็ดข่าวหาตีเอียมอย
นี่กระบะเลยลูก
มันเหาะนั่นแต่ว่าหมอเหยียบ
แล้วบ้างขี้ต้มย่อยใส่ถ้วยเด้อ
จะกลัวจะกลัวออกมา
ออกแม่จ้ากลัว
นี่ไป
เออเมืองหมอย
เช็คมึง
หมอ
เออ
เมื่อไอ้ซอยกันไหม ต้มหมุนซอยกัน
อันนี้เพราะว่าเมื่อ
นี่เขาตัวนี้เต็มเลย
ตักต้มพี่น้องตัวนี้ตักต้มปลา
มาเด้อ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 
โชคนี่แหละ
มาเด้อมาเด้อ
ปลาปลา
มาเด้อพวกสามน้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
กินข้าวเด้อพี่น้อง
แล้วปลาเดียวได้นี่ เอาไปจากไผ่เนี่ย
มาโลดมาโลด
มาว่าเจ้านายเขาเบิร์ดบ่ได้กินนะ
คุณเอาไปขางนั่น
ดูนะว่าเฮ้ยหมอ
หมอหมออย่าบอกมานี่พี่เพิ่นมาทางเบื้องนี่เฮา
อ๋อนี่
เออ
โอ้ยมาใส่มือเฮาโอ้ย
ครับรวม พื้นที่
มามามา
พื้นที่เอา
เอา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  เขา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  นี่บอสะมาใส่น้ำบักสิงใส่ ตึงเตะ หมอสะมาใส่เพื่อนงูบ่
กำลัง
กินแต่มาพอดีไว้ฮะ
มีไหนเอ็นบ่ ไม่ปลูกนี่ติ
โอ้ยอย่าจะปลูกมึงบ่คือเขาสิว่ามึง
สองไหน เอามาในติมีบ่แหละไปถาม
เป็นซีฟยังเกิดแต่อันหนึ่งสองอันมึงสิเอาไปสองอัน
เอามาติเด้อมีบ่แหละ
จักกูบ่จัก
แม่บ่แหละฮะ
ยัง
ในสะ
บักแดะว่าติ
มาเด้อแด
เอามาปลูกไว้ใส่ต้มกอกต้มไก่
เอามาพี่ห้ามหมอถั่วแก้วลูกมาแม่
เออนะ มันแตกนี่ไหว
เขาเขา
เออ
ดึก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 
เฮ้ยแสดงเข้ามา
เอาเอาพักเอาไป
แม่สิง
อีมวยมาเปลี่ยนนี่สิมวย
กูสิเอือบออกเป็นปลา
กินแต่เปล่า มันก็บ่ต้องกิน
เอา
กิน เออเออเอาเอาเนี่ยเอา
ยิ้มนะบ่แค่ ยิ้มนะบ่
แล้วปิงมามา
มามากินไหน
อุ้ยกอกรับมันหลายหลาย
นี่มันเหาะมันยับออกจากเตา
บ่ได้ยิ้มก็ออก
ยับถวยกับบ่ยับยับเตา
มานั่งแคมทางจัง
เออยับเตาออก
มานั่งอยู่ทางจังสันฮะ
เขาเปล่านี่แค่
โอ้กับผัวกัน
เขาเพียอันนี้ซื้อในตั้ง
เอาเอากิน มาเลย
สามารถสแตมจากประธานให้กินค่ะจก เอาใส่ติด
ที่ฟ้าเขา
มามา
กินเลยนะ
ใส่ใส่ถุงข้าวข้าวนะแม่
มามา
แดงซุปห้อย
ไอ้สิง
สิงกับเขามาว่า เจ้า เอาเขามากิน
เออ
มามา
เอาแดดจ้ะ
คอยลากไผเอาเองนะ
เห็นเป็นคนไทย มาเด้อพี่น้องกินข้าว
สิแบกเขามา
ต้มเป็ดเออต้มต้มปลา
บ่อะไรที่อันนี้
พี่มาเห็นอย่างอยู่นะ
ยับเอาในเผาเนี่ยติ
เอาโลนะขอกินไป
กินอยู่ใส่
กินอยู่เฮือนแล้วขอก็มา
อันนี้ต้มปลาอยู่ปลาไอ้ทองใส่แล้วมาเด้อ
เอาบ้างบอกเลย
มาบาดนี้นั่ง
กิน
มาตัวแล้วต้องยางอ่ะเด้แล้วบ่โจกออก
ยังมา
บ่วงชักคักคัก
ไปล่ะเขามาเขา
บวงมาพ่อกันบ่
ก็คือบ่มีเขานี่
กินก้อนกินก้อน
ตัวนี้หัวปลา
จริงมันก็ใครที่ที่เขา ใครแล้วก็เอามาหาหมู่
เออใช้แต่กระจก
เฮ้ย
มามา
แค่ท่านนี่แพ้เมื่อน่ะ
อืม กินซุ่มกันพี่น้องเลย
มาเลยหมอเข้ามาหมอ มักนะ
หมอหมอเขามา
กินข้าวปลาเนาะคลิปนี้เนาะ
มาได้ให้หมออันนี้
มาเฮ้ยหมอปิงหันมานะเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ้าวมาสดปลา
มาสิ
เดินยาวเดินช้าเด้อ
เอิ้นเทื่อเดียวแล้วเลยเดี๋ยวนะ
เดียวเด้อเด้อยับอะไร
ไปบ่มีเขามา
ข้าวอยากกินเลยเฮากินข้าวอิ่ม
ทางนั้นเพิ่นก็ หาปลานำเนาะ บ้านอื่นบ้านคำบอนเพิ่นเพิ่นมาหาปลา
เอาเรามากอก
เอาเรามาเอาเรา
ไปเลยสิกิน
เอารถเกี่ยวแล้วนี่เนาะ
เอาไงผู้ใดสิเอา เราปอก
เขียวก็ได้จอกต้นขาไปไปต้มเป็ด จอกนะนะจอกซักกระทุบค่ะ
เอาบัดนี้จำสิกินข้าวบัด
กินกินมานะแม่หมอเข้ามาได้เฮ้ย
ไอ้อยู่เอ้ย ปลาโคตรในปลาหนึ่งปลาตองหนึ่ง
เอาเอากินเอาให้ยืดกันไปนะฮะ ยืดกันไปนะฮะ
เด้อเพลงเด้อเด้อเพลงเด้อ
ปลาโคตรหัน
แม่มันเด้อเด้อหาปลาเสียค่ะ
เวลาคนบ่มีสาเลยให้มันตัวนี้
ปงบ่วงในเด้อ <laughs> มันบ่พอกัน
ก็หมอย
ได้เรียนซื้อบ่รู้เคยซื้อได้บ่รู้
กูบ่ได้เลย
ไปก็ได้กิน
อันนั้นน่ะมันจังบ่เบิด
บ่มึงบ่วงเอาบ่วงเอา
สดก็มีแห้งเด้อ
กินในป่านะมันแซ่บเนาะ
ปลาสดไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เบิดเดอะบอส
อย่างนี้เหตุได้เด้อมาได้ขี่จักรยานนั่น
กินมาหลายคนมา
โอ้โหครับมา
บึ้ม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 
ดูนะสลอแสดงว่าทั้งผุดเพลงมามาเพ เพลงมาเบิ่งพวกนี้อยู่นี่เบิ่งพวกปอ ลุงปอ เดินฮะ
ตอนนี้ก็ อิ่มๆแล้วเนาะ
ยังอยู่ มอมี่กับ
สดบ่ปลาบ่วงเลยมาปอ
ปลาหอดห่วงเว้ย
<laughs> สดปลาบ่วงเลยเด้อ
ปลาหอดห่วงเว้ย
เอาไปซื้ออันหมดอ่ะ คุยหมด
เจะคล้าของอิ่มนะเจะคล้าของ สิกันนี่สนุก เที่ยงเขาจะเอาเที่ยงลงท้องกัน
น้องจะว่า
แต่คุยคนจ้องสอบน้องตีเอง
มากินน้องปอ